ส่องเรือนหอสุดหรู แคท ซอนญ่า โอ่อ่าอลังการ แบรนด์เนมทั้งหลัง พาทัวร์เรือนหอสุดหรูของเจ้าสาวป้ายแดง แคท ซอนญ่า หลังใหญ่อลังการสมฐานะไฮโซ ขึ้นแท่นเจ้าสาวป้ายแดงไปหมาดๆ สำหรับนางเอกสาว แคท ซอนญ่า สิงหะ ที่ล่าสุด สิบสอง มีนาคม ถือฤกษ์ดี ควงแฟนหนุ่มนักธุรกิจเข้าพิธีวิวาห์หวานชื่นมื่น หลังจากศึกษาดูใจกันมานานกว่า สาม ปี แถมก่อนหน้านี้ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา สาวแคทก็เพิ่งจูงมือคุณสามีทำพิธีขึ้นบ้านใหม่ บ้านหรูสุดอลังการที่จะใช้เป็นเรือนหอ สร้างครอบครัวด้วยกัน บอกเลยว่าหรูหราทุกซอกทุกมุม ตกแต่งแบรนด์เนมทั้งหลัง พร้อมแคปชั่นว่า Home Warming Ceremony ซึ่งชีวิตของสาวแคทนอกจากงานแสดงแล้ว เธอเป็นนักธุรกิจสาวมากความสามารถ และเป็นทายาทมหาเศรษฐีอีกด้วย เรียกได้ว่าสวยครบเครื่องคาบช้อนทองช้อนเงินมาตั้งแต่เกิดชัดๆ